สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนหลังจากที่มาฮอดได้สักพักหนึ่งพี่น้อง
เสียงโทรศัพท์
มอนเสียงหน่อยลูกมอนเสียงหน่อย
สบายดีพี่น้อง
ทุกคนก็มานั่งจุ่มเจื้อกัน
คันมันสิออกอีลิกให้ตอนเย็บแปะ
อีหยังก็ไปลงแกแปรมาแล้วเนาะ
สิออกซึ่งอีลิกให้ตอนเย็บแปะ
บ่ได้ชวนเธอก็บ่มาดอก
นายแปรมันกะวะ
อยากมาบ่
น้อยใจมามันจากมา
เออก็อย่างเล่าบ่ได้ชวนมามาหลายคืน มาหลายคืนยันเคิกธุรกิจเธอ
ร่มกับสายดำนะ
ไฮโลท่านก็ได้
พี่น้องเอ้ยถือหอดผัดลมได้มากพี่น้องเนี่ยเหมือนมึงเติมบ่นี่
เอ้าขู่ถึงมึงขนาด
ฮาบออยู่เอาเอมานำเด้อฮาบอ
เงินอยู่ก็สาวพัน
อาบน้ำมันเอ้ย
หาสปันกันมาโลกกูไปส่งทอน ลงมากระหลบมาแรงเลย
ขึ้นเทิงเฮือนกับพี่น้อง
โอ้ฮ้อนฮ้อนจะเย็นแบบฮ้อนโดนไม่ไงแม่ขึ้นมาอยู่ในเพลง
โอ้ย
มาห้ามไปล้างตีนลูกไป มื้ออื่นละมื้ออะไรเนี่ย
เมื่อแม่ตีนี่คือตีนทีนี่จักมาแต่ใส่
เบิ่ง
เออ
โอ้ยเสียงเลยหลังไฟอุ่นเฮนฮ้อนเก่า
เออ
เอาเก่าไปจับเป็นเด็กขี้ขานเออเสียงอีเบะกันเฮ็ดทำอาหารอยู่บ่จ้ะ
ชาดกระห่อนมาจ้าเฮ้ย
ฮ้อนได้ฉากนะได้
ไปนอนเทินห่าวค่ะมันยังเย็น
ไปไม่ข้าวเด็กไปบ่
อยากนอนเลยค่ะ
กูเพื่อนอีโมงกูเย็น
นอนนอนอยู่
เอาปูมนะมาแคน
นอน
เชือกบ่ได้ถิ่มมาบ่
นอนแล้วมันบ่นอนดอก
เออมันนอนในโหลดนะเนาะลืม สบายดีพี่น้อง
ไปเล่นนู่นอีดาวโห
กันหั่นแหละ
แม่
อยู่ผู้อยู่เฮือนนะผู้เจน
บ่ เล่นดินอยู่ใช้กับอัดเบิ่ง
เพื่อนเราจะก็อยู่
เย็นได้เนาะ
อยู่ป่าใกล้ๆผมไปสิหยัง
โอ้ยใกล้ๆอีนึง
ฮะ
แม่มันร่มซ้อมโต
เอาโลด เชิญเด้อแขกขึ้นตั้งเฮือนขึ้นตั้งเฮือน
ล้างมือแล้ว
โอ้ย มาฮอด
ขึ้นมาเด้
อ เอิ้นแขกก็บ่ขึ้นมาจ้อย
แม่นหยังอีก
ขึ้นมาเทิงพี้ มาหาตำข้าวปุ้นข้าวปิ้งกิน
ขึ้นมายาย ยายแป เจ้าน่ะแม่ครัวยกมาแต่เฮือนโดยเฉพาะได๋ เขาเจ้าย่านได้ไปอยู่บ้านกะวะนะ เฮาปะจะไว้บ้านกะวะ
บ้านโซกะวะน่ะ อ่านไปปะไว้ในเฮือนเฮาน่ะ เฮือนพ่อเฮาน่ะ
นั่นแหละยังว่าสิเอาไปปะอยู่บ้านกะวะเลย คันบ่ขึ้นมานี่
ฟ้าดังพื้นบ่ ก็บ่ได้อยู่เลยนี่
ดังพื้นซื่อ
ๆ โอ้ย ดังพื้น ไม่มีไผอยู่เลย ไม่มีคนอยู่นะ
ปูบ่อนอนไว้สามห้อง โอ้ย อันขึ้นมาเบิ่งแน่ อันน้องไภ้หลานไภ้แต่งบ่อนอนแม่นไห้งามเกลี้ยงขมอมสามห้องพุ้น ขึ้นมา
สามห้อง
ป้าน่ะเอาน้ำใส่มันยังขับขึ้นได้เนาะหมู่
ป้าแสงเพิ่นเตรียมแม่นไห้พี่น้อง
บ่งามนี่
นอนส่ำมี มีส่ำนอนแล้วเนาะพี่น้อง ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว
ขี่รถจักรมาเลยนะ
อ้าว ก็มากับหมอใจหั่นน่ะ
น่าสิท้องเนาะ
เฮ้อ เฮาบ่ได้ท้องตอนขี่รถจักรมานะ เฮาบ่ทันมานติตอนน่ะ
แม่นบ่
เออ เฮามาก่อนมานอีกี่อีก ก่อนมานอีกี่ยังเอามานอนเฮือนเอลี่
นอนเฮือนหลังหัก หลังเขามา
ฮ้อนบ่ยายแป เอ้า คันฮ้อนเอาไปพัดลม
เป็นจั่งใดคือแนมเหลืองแม่งๆอยู่ มันกลัวเจ้าอีกบ่ มาเห็นแล้วเป็นจั่งใด
ขนาดมันบ่ได้คอยอยู่บ้าน
เจ้ายังว่ามีไฮ่มีนาเด้ยายเอ้ย ว่า
ใจแม่บักอี
เด้แม่บักอี เป็นอะไร
เอาไปหาตัวนี้ คือบักอีไปหาตัวพวกนี้
ปลาพวกกูก็นอนแล้วเนาะ
เย็นเมื่อเนาะ อยู่เนาะ บักอีเขาบ่พูด ควันไฟ ไปซื้อเตา
หางไป
โอนไปละ รถของกูขี่
เออ แก้ว
ปิ้งเอาบ่แม่ปลาน่ะ
เออ นี่
ปิ้งกินแลงบ่หรือจั่งใด
ถ้ามาได้เลย
ซุเพิ่นกินอิ่มเบิดแล้วบ่ข้าวนะ
เพิ่นกินอิ่มเบิดแล้ว
พ่อเฒ่าแม่เฒ่า พากันกินอิ่มเบิดแล้วข้าวนะ คันบ่อิ่มแล้วสิปิ้งปลา สิถามนะ เพิ่นยังดอก บ่ คันว่ากินอิ่มแล้วก็ไว้ปิ้งกินแลงหั่นเด้ โอ้ย มันยังหากะบ่ายโมงกว่า ปิ้งมันกะแห้งกะแห้ง มื้อแลงกะเมนูใหม่เลย กะเฮ็ดแนวใหม่
นี่กะชามนี่โทรให้ลาวแน่ เบิ่งแน่ มันขาวหมดละโทมัน
ปลามาแต่
ปลาล่างบ่ทันขาด
โตอย่าไปแข่งแดดละได้ โพดโตหายได้
มากับพ่อเสี่ยวแล้วก็ตึกหาย
มื้อยัง
ไปใส่บอล
มาแม่
บอลมาแม่ บอล
ละมาเด้อ จะแข่งแดดไปมาได้ โพดโตตีโหได้
ไปกินเมื่อวาน
บักเบิ้ล บักคุณมาหาย กินนี่ไผเฮอบักเบิ้ลไปนะ
ไปเอง
จ้า
บักอีดำมึงไงบ่บาดนี้
อีมันบ่มือได้
จะไปบวช
บ้าติ บ่ได้ยิน
มึงบ่เมือบ่ บ่ มึงบ่เมือบ่
เมือ
หมายก็ได้บ่เมือ บ่เมือกูก็หย่าซะนะได้
ย้อนมึงนี่ได้นอกกูยังมา
เออ ปลาเสี่ยวแม่เงิงลงตึกให้พี่น้องเอ้ย
มีเงินอยู่โทรศัพท์นี่
เต็ม เต็มบ่ได้ปู่
เต็มยัง ฮ้อนเด้ ยังไม่ได้มา
น้ำได้เทื่อละน้อย
ไปเอาอยู่โพด เอาบ่าวบ่อยู่
เอาใส่
เด้เหินไกลๆ ได้แก่ท้อมาแล้วก็
เอาบ่าว กันนอน
แกเขาจะเฮ็ดกิน พอท่านเอาในแดงก็ได้กองๆ อยู่ ทำมาปิ้ง
มาปิ้งมันก็สิง่ายกว่ากันนี่นะ เตาในดองแดงบ่ได้ดังบ่
พะโลดบ่มี
ก็นั่ง
ถามไม่ดามมือเอาค่ะ
ใส่ดาว เออ
รอดมากเลย
ไปผัดสิได้ นั่งรีมันก็ซื้ออยู่ เตา
อันนี้ต้องคำบอก บ่แม่น
บ่ค่อยเฮ้ย
อยู่เฮือนบ่ได้ บ่ได้
จ้อยนี่ขนาดนั้นล่ะ
ดาวเอ้ย ดาว
ดาว
เมื่อเอาเตาแน่
มันดัง
มาเอ้ย บุญนะเขาไปเอาตู้มา
เอาว่ะ หมอลำเรื่องเขาว่ะ
ลำเรื่องสั่งลำนัดเดียวลำย่อยเดียวนี่ซื่อๆ แล้วก็ผู้เฒ่าอยู่นะฮะนะสิไปเบิ่งกับมื้อแลงก็สิพาไป
คันลำมันนะกูสิไหว้ตาเมื่อ
ลำพญาย่อยนะ
เมื่อเบิ่งลำ
ไปเบิ่งหน่อยนึงแล้วก็มา
สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
นี่บ่เอ้ยดาวเอาถ่านมาเลย
ถ่านนั่นได้ละเด้อ เก็บที่เตาล่ะ มากัดที่ยามาตกไปเฮ็ดปลามา
ล้างมีด ล้างมีดมันน่ะนะดู
มาอีกแล้วป่ะ ไป
ปิ้งอัน ปิ้งข้าขี้ปลาปุกปลาปิกนี่ว่าปิ้งหักเอือบเมียนแน่
มีด
ล้างสะอาดแล้วเอือบเมียน
ปลายังใส่นะ
ฮะ อันนี้ อันโตใหญ่นี่เฮาก็ซอกเก็ดซอกหยังก็สิลาบ คือสิเฮ็ดแนวใดกิน ปลา
ไผเยอะล่ะ
ปลาสูตรนะ อันนี้ก็ปลา
หมูไปใช่
ล้างซอกเก็ดละเอือ ใส่เกลือแป้งนัวแม่นทำกะปิ
นี่ไป ไปเอา ไปอยู่เอาถ่าน ไปอยู่เอาเตา
ไปเอา
คันมึงบ่กล้าไปเอาแล้ว กูสิย่างไปเอาเอง
เอาดูนะซุย
อยู่คนเดียวเตา
เอาเหล็กปิ้งพุ่นเด้อ เดินเด้อ เด้อเดิน เอาเหล็กปิ้งพุ่นเด้อ แม่ว่าเออ อีเดินขึ้นนานใหญ่แท้
ใหญ่เลย มันดื้อ
เอาไปปิ้งให้มันได้กิน ได้กินจักเทื่อ มันเป็นถ่าน มันเป็นเถ้าไปเลย ไม้อันนี้ มันบ่คือไม้จิกไม้ฮัง
ก็เว้าได้ลูกพูดก็บ่ได้เฮาเอามาละควันเนาะพูด เว้า
มันเป็นเถ้าเข้าไปเลย มันบ่เป็นถ่าน
ไผจากลุงคูณว่าสิโตคือบักเบิร์นไปหากะ แต่ว่าก็ไปจากได้มันไปหาลุงงอกอยู่มา
โอ้ย ก็สิว่าถิ่มถ่านขึ้นรถก็บ่จักกันเป่า
โอ้ย ทางนี้มันแฮงถืกกว่าทางเฮา ก็แบบมีเตามา
ดาวคือบ่เอามาหมดกระสอบเลยถ่านน่ะดาว เท่านั้นมันพอบ่ เอาอีกสอบหนึ่งค่ะ
เขาเผาเองบ่ จะว่าเขาซื้อ
ซื้อกันแล้วก็จะเฮ้อเขาก็ได้น่ะ คนเขาขายแล้วก็ไปซื้อเอาแล้วก็มาเฮ้อเขา ต้องแวะเขาขายผู้อยู่บ้าน เขาเอาออกเพิ่นยังได้ไปเอานะเขา
ตีนๆ ดิกๆ อยู่เนาะ ไปขวัญเลย
คันนาแม่เราอยู่ในนั้นแต่ใดมา
ตีนๆ ดิกๆ อยู่ไปขวัญ
คือบ่เอามา ออกไปเลยแก
ไปซื้อเอาใหม่ให้นะ
เป็นไรยายแปะ หึ ขนาดเห็ดกึ่งซื้ออยู่
ยังอีกอยู่ไม่มาบ่
เขาบ่ทันจบ
อีเอ้ย อี พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วเด้อพี่น้อง ฮะ ถุงเงิน
เงินอีแม่
เออ เด้นะ ถุงกระเป๋าก็ว่านะ ว่าถุงเงินกูเงิน แต่ว่ายังเงินผะแบกเงินในใจ โทรศัพท์พ่อพี่ อ้ายป้าแสงมาเฮ็ดกิน อ้ายน้อง อ้ายอันลูกไผ่แม่ยายเงิง โห ยายแปร ย่านได้อยู่บ้านกะวะ บ่มาซอยหมากหุ่งเลย หึ
ไปซื้อน้ำแข็งมาเด้อกล่องเด้อ
เออ ไปซื้อนะ ไปซื้อในดาวเดือกเอ้ย ฮ้อนเด้ ใส่กระติกกิน มาใส่อันกระตุกอันน้ำอนามัยอันเอื้อยนะ เทลงหา นี่บ่ดาว ซื้อมาแล้วเทใส่กระตุกน้ำอนามัยให้เด้อ ได้แล้วเงินนำก้อนไอ้ น้ำไอ้เคยบ่
บอกนั่นคือ
ไผ
พวกอีถามว่าอียุกิอยู่ไส
ผู้หาเด้น่ะ นั่งหัวยังคึงๆ อยู่ค่ะ
อยู่แต่ไหน อยู่แต่ไผ
ปลาแม่เสี่ยวเอาให้พี่น้อง มาแหว่แน่หั้นแหละ มาแหว่ขนเครื่องลงแล้วแหละเอาให้ เฮ็ดไว้กินแลงแน่ กินมื้อนี้แน่พี่น้องเอ้ย
เด้ปิ้งปลา ไข่เป็นถาดเลย
เออ
อยากเห็นอีลอยบ่
เอาไม่ย่างใส่มันเห็นแล้วนะ มันอยู่นี่ เอาไม่ย่างใส่บาดนี่
ที่เข้าอะไรกันไฟแห้ง
ลงนั่งอยู่ห่มอยู่ห้อยไปแล้วพี่น้อง บ่อนมันเย็นมันย่าง
จึ้งแห้งฮ้อน
โค้งว่าจะพาว่า เมื่อจะว่าอยู่บ้านเฮา เอาหนายังไหวนะ เอาไว้เยอะ มันก็บ่ได้มีหยังนะ มีเพียงแต่ฮ้อนซื่อๆ
มันต้องเอาพัดลมหนึ่งตัวหนึ่งบ่
เฮ็ดนั่นแหละเนาะ มันบ่มีเนาะ มันก็ส่ำนี่แหละ
ก็บ่ตีขึ้นที่
อ้าว เออ ภูตัวนี้เนาะ กำลังสิเอาภูหัวโหลนไปทางใด กำลังสิว่า ก็เดี๋ยวเขาจะเอาลงเบิดเลย
มันสองทางหนึ่งมันเป็นจังหนึ่ง
เออ มันสองทางหนึ่งมันเป็นจังหนึ่ง ยังว่ากำลังสิเอาภูหัวโหลนไปทางใดแหละ กำลังสิว่า พาไปเอาไปทางใดเลย
เออ ว่าสิว่ากันใหญ่
เขาจะถูบลงเบิดแล้วบ่ กำลังสิว่า
ถ้าเป็นใหญ่ก็จะบอกว่า มันสองบ่ได้
พ่อเฒ่ามา อันพี่น้องเอ้ย มาแปลกใจอันหลังคาพี่น้อง มื้อแน่ผู้ปวกกะปวกหรือยังไปคุ้นๆ อยู่ปวกแน่
บ่ ปวกบ่ได้ขึ้นดอก
ปวกได้
กะปวกหั่นน่ะ
ขี้ปวกบ่
ขี้ปวกบ่
ขี้ปวกเด้น่ะ
ขี้ปวกแล้วน่ะ
มันยังอยู่บ่หรือจังได๋ลูกบ่ฮู้
หลังคาไม้เนาะ มันก็เป็นจังซี่แหละ
เออ
อันนี้รูปอันแม่ของอันลูกไผ่แม่เงิงพี่น้อง แม่ป้าแสงเพิ่นเสียแต่โดน
ได้แล้ว
อ่ะ พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้เลยเด้อพี่น้อง
2 900